When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late, under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนคลับทุกท่านสบายดีไหมคะ คลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ล่วงหน้า ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่วงหน้านะคะ ในเดือนธันวาคม ฤดูหนาวนี้ อาจารย์อยู่ที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มีท่านผู้ชมบ่นว่าอยากปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เปรมตัวเป็นๆ อยากเห็นหน้าอาจารย์ว่าตัวเป็นๆจะเสียงนุ่มนิ่มเหมือนในคลิปวิดีโอไหม หากว่าท่านผู้ชมอยู่ละแวกนี้ หรือมีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็มาพบอาจารย์ได้ที่นี่ค่ะ สอบถามพิกัดที่อาจารย์อยู่กับทีมงาน Tarottt Horo Channel ใน Facebook และ ไลน์ นะคะ ท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์ พิชิต เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้ง เส้นทางจากเชียงใหม่ มาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วหรือยังคะ ในสโลแกนว่า นิ่งเป็นหลับขยับเป็นอ้วก <laughs> หมายถึงอาการเมารถค่ะ ตลอดเส้นทางจากเชียงใหม่ถึงปาย คุณจะต้องผ่าน เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้ง หากว่าคุณผู้ชมมากับแฟน คราวนี้ล่ะ จะได้รู้กันว่ารักกันจริงไหม เขาจะดูแลคุณเวลาที่คุณอ้วกตลอดเส้นทาง หรือว่าทะเลาะกันตลอดเส้นทางกันแน่ หากว่าท่านผู้ชมเลือกเดินทางโดยเครื่องบิน ก็จะได้ประสบการณ์นั่งเครื่องบินเล็ก คุณจะตื่นเต้นตั้งแต่ขึ้นเครื่อง ตลอดเส้นทางบิน คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์เบื้องล่างในรูปแบบ Bird Eyes ราวกับว่าคุณเป็นนก บินอยู่บนท้องฟ้าเลย พอถึงปาย คุณจะได้สัมผัสดินแดนธรรมชาติสุดแสนโรแมนติก และวัฒนธรรมพื้นเมืองที่น่าประทับใจ แหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่เป็นโลเคชั่นถ่ายทำภาพยนตร์หลายๆเรื่อง และในช่วงกลางคืน ยิ่งโรแมนติกใหญ่เลย คุณก็แต่งตัวสวยๆ จูงมือแฟนเดินเล่นที่ถนนคนเดินท่ามกลางลมหนาว ในช่วงปีใหม่นี้ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะคะ แต่ในโลกนี้มีความแตกต่าง ไม่ได้สมบูรณ์แบบหมดทุกอย่างแน่นอน ในช่วงเวลาปีใหม่ ก็ใช่ว่าจะมีความสุขกันทุกคน ท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรในช่วงปีใหม่ ก็เหมือนกับทุกๆวัน คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุข คุณมีอาจารย์อยู่ข้างๆ เป็นเพื่อนคุณตลอดนะคะ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นหมวดทำนายความรักความสัมพันธ์ สิบสอง ราศี โดยสองสำรับไพ่นี้ Romantic Tarot และ The Romance Angels ทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ให้แก่ สิบสอง ราศีค่ะ ให้เกียรติชาวราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวราศีมังกรคะ เดือนมกราคมเป็นเดือนเกิดของคุณ มาดูกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ขอหยิบไพ่แทนชาวราศีมังกรนะคะ เอาละค่ะ ได้ไพ่มาครบแล้วนะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ด้วยเถิด ขอเปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่าน อ่า เปิดไพ่มาครบทุกใบแล้วนะคะ เริ่มอ่านและตีความหมายให้ฟังเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ในเดือนมกราคม เดือนเกิดของคุณเอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือสถานการณ์ปัจจุบัน ของชาวราศีมังกรค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา หากว่าคุณมีปัญหากินแหนงแคลงใจ ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคุณ ในเดือนมกราคม แน่นอนเดือนมกราคม เป็นเดือนที่ เอ่อ เฉลิมฉลอง มีเทศกาลปีใหม่ หากว่าชาวราศีมังกรจะต้องอยู่ร่วมกับคู่ของคุณ แม้ว่าอันที่จริงแล้ว ปัญหาต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้คลี่คลายลงไป แต่เวลาที่คุณจะต้องรวมตัวอยู่กับคู่ของคุณในตอนนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรจะกระทำและพึงระลึกก็คือ เหมือนไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว หากว่าชาวราศีมังกรบางท่านได้กระทำแล้วนะ ดีมากค่ะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อ ทำให้เรื่องราวมันมีปัญหาในช่วงนี้ การนิ่งเงียบเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เก็บความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจต่างๆเนี่ยไว้ในใจเสียก่อนค่ะ ในวันข้างหน้าค่อยว่ากัน แต่ในตอนนี้ ถามว่า เอ่อ คุณอยู่ในสถานการณ์กดดันไหม ก็มีนะคะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงที่คุณจะต้องระเบิด หรือจะต้องเคลียร์ ในตอนนี้นิ่งเงียบดีที่สุดค่ะ เพื่อให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า เราต้องการที่จะให้ เอ่อ เกิดความปองดองกัน อยากให้เขาเนี่ยเข้าใจในความต้องการอันเบื้องลึกของเรา ถามว่าในตอนนี้การนิ่งเงียบเนี่ย มันทำให้สถานการณ์โดยรวมเนี่ย ราวกับว่าเป็นคลื่น เอ่อ คลื่นของทะเลที่สงบไหม ใช่ แต่ข้างในลึกๆเนี่ย คือมีความต้องการมากกว่านี้ ก็คือความต้องการที่อยากจะให้เขาเนี่ยเข้าใจเราลึกมากกว่านี้ แต่ว่าในตอนนี้เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ ความต้องการอันเบื้องลึกเนี่ย มันคือสิ่งที่เรากับเขาอะทะเลาะกันไม่ใช่หรือ จะทำให้ในช่วงนี้ให้เขาเข้าใจทั้งหมดน่ะเป็นไปไม่ได้หรอก เอาเพียงแค่ว่าในตอนนี้ ไม่ทะเลาะกันในช่วงเทศกาลก็ดีแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวในตอนนี้นะคะ ช่วงเวลานี้ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ บางทีอาจจะทำให้เราเนี่ยตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเปิดไปสู่การปองดองในวันข้างหน้าก็ได้ค่ะ นะ ในช่วงจังหวะตอนนี้ของเทศกาลปีใหม่ เรานิ่งเพื่อให้ทุกคนสบายใจก็คือเพื่อ เพื่อให้คนที่อยู่รอบๆเรา คือคนในครอบครัวสบายใจ แต่ในที่สุดแล้วอาจจะเป็นประตูเปิดไปสู่ความเข้าใจกันในอนาคตก็ได้ค่ะ และปรารถนาที่อยากจะดีกันนะคะ ไพ่ใบนี้จะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพ เป็นชายและหญิง ที่รูปพรรณสันฐานเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ มีอายุแล้วอะ ไพ่ใบนี้คือ The Star คือแรงปรารถนา ความต้องการที่อยากจะให้ เอ่อ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ดังนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่ทะเลาะกันแต่เก่าก่อนนู้นนะคะ จะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการแตกหักหรือเลิกลาร้างลากัน ในวันนี้ในที่สุดแล้ว คุณก็ได้มาอยู่ร่วมกันในเทศกาล นะ ของช่วงเทศกาลแบบนี้ ก็เก่งแล้วค่ะ ที่ไม่ได้เลิกลากันในปีที่แล้ว ดังนั้นก็ถือเอานิมิตหมาย จากช่วงเทศกาลตอนนี้ แล้วก็อยู่ท่ามกลางหมู่มวลมิตรนะคะ อยู่ท่ามกลาง ญาติมิตรทั้งหลาย และท่ามกลางครอบครัว การนิ่งเงียบ ดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นประตู เปิดให้ เอ่อ คุณได้เข้าใจกันมากขึ้นก็ได้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยอารมณ์ สาดเสียเทเสียใส่กันนะคะ คุณอาจจะเรียนรู้จากการที่นิ่งเงียบนี้ก็ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้ แม้ว่า หากว่าเราจะพูดไปในด้านในด้านลบว่าไพ่ใบนี้คือความอึดอัดใจ แต่ก็สามารถที่จะอ่านไปในด้านบวกได้ คือ การ เอ่อ เอาจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มาตอบโจทย์เรา เมื่อเวลาที่คุณนิ่งเงียบ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ขุดคุย ไม่พาดพิงในเรื่องราวที่ทำให้ทะเลาะกัน คุณอาจจะค้นพบ เอ่อ คือจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย คุณอาจจะค้นพบว่า อืม จากที่เมื่อก่อนนี้ เกลียดกัน ชิงชังกัน และพยายามที่จะขุดคุย สาดโคลนใส่กัน โทษกัน เราผิดเขาผิดนะคะ โทษกันไป โทษกันมา แต่พอนิ่งเงียบแล้ว อาจจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการนิ่งเงียบเนี่ย ส่งผลดี ทำให้สงครามสงบลง นะ ต่อมาค่ะ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เนี่ย เน้นหนักไปในเรื่องของการที่ว่าใส่ใจดูแลกันนะคะ เมื่อถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ ก่อนหน้านี้ อาจจะบกพร่องอะไร ที่ไม่ได้ดูแลกัน อันเนื่องมาจากว่า มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ชิงชังกัน เกลียดกัน แล้วก็ทำให้ไม่สนใจกัน แต่พอ มาช่วงเทศกาลนะ ช่วงปีใหม่แบบนี้ ทำให้หันมามองกัน แล้วก็เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าก่อนหน้านี้ทิ้งร้างห่างกันไม่สนใจกันเนี่ย ลำบากไหมนะคะ สำรวจดูคู่ของเราว่า เราได้ละเลยเขาเนี่ย เขาลำบากแค่ไหน ถ้าหากว่าเขาลำบาก คุณก็ชดเชยให้เขา ดูแลเขานะคะ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่การดูแลค่ะ มีน้ำใจต่อกัน ดูแลกัน ไม่ว่าคุณหรือเขานะ เมื่อนิ่งเงียบแล้ว ก็อาจจะมีใจที่จะดูแลกัน และไพ่ใบนี้ คือการที่ตระหนักว่า หากว่าเราจะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นี้ จะอยู่จุดไหน แบบไหน ทำอย่างไรจึงจะทำให้เกิดการปองดองนะคะ ทำอย่างไรที่จะไม่ทำให้ เอ่อ มีปัญหาบานปลายไปกว่านี้ แม้ว่าณเวลานี้ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้ทั้งหมดหรอก แต่อยู่ในช่วงระหว่างที่ว่านำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาคิดไตร่ตรองวิเคราะห์ หาจุดที่จะทำให้อยู่ด้วยกันได้ต่อไปนะคะ ปัญหา ทั้งๆที่ไพ่ใบนี้คือไพ่ดี นี่คือไพ่แต่งงาน ไพ่แห่งความมั่นคง แล้วปัญหาคืออะไร อยากจะรวมตัวกันและสร้างชีวิตเป็นปึกแผ่น ใจเย็นๆนะคะ เพิ่งจะ เอ่อ สงครามเนี่ยเพิ่งจะสงบ ก็ไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีได้ชั่วข้ามคืนหรอก แต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีแล้ว หากว่าคุณหยุดสงครามกันนะ สงครามยุติลง จากนั้นก็ค่อยๆ หาทางที่จะปรองดองกันค่ะ แม้ว่าไพ่ใบนี้ คุณจะยังไม่สามารถรวมตัวกันและสร้างชีวิตเป็นปึกแผ่นกันได้ชั่วข้ามคืน แต่มันไม่เหลือบากกว่าแรงหรอก หากว่าคุณเริ่มต้นจากการที่ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต่างคนต่างนิ่งเงียบและสงครามสงบลง ไพ่ใบนี้กล้ากล้ากลัวกลัวค่ะ นั่นไง ก่อนหน้านี้นะคะ หากว่าชาวราศีมังกรท่านใด โอ้โห ผ่านสงครามอันหนักหน่วงนะ ต่างคนต่างสาดโคลนใส่กัน จนแทบจะมองหน้ากันไม่ติดนะ แต่คุณก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะร้างลาเลิกลากัน พอถึงช่วงปีใหม่เนี่ย เป็นสถานการณ์บังคับ ให้คุณจะต้องกลับมาเจอกัน พร้อมหน้ากันนะ เพื่อให้เป็นครอบครัว แต่ว่าข้างในลึกๆ ควันหลงอะค่ะ จากการที่ก่อนหน้านี้ทำสงครามกัน ก็เลยมีความรู้สึกยังไม่คุ้นเคย ที่จะมาประสานรอยร้าวให้สนิทนะคะ กล้าๆกลัวๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนดี ไม่รู้ว่าทำยังไงดี ที่จะให้เขาพึงพอใจ เราไม่รู้ว่าจะวางตัวอย่างไรดีนะคะ ไพ่สรุปสามใบค่ะ ไพ่ใบนี้ จิตรกรวาดภาพเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ดูนะคะ สภาพของเขา โอ้โห โกโลโกโสเลยทีเดียว รองเท้ายังไม่มีใส่เลย ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเครื่องดนตรีที่มีค่าชิ้นเดียว เขาเป่าฟลุตเพื่อแลกเศษเงินนะ คนเดินผ่านไปผ่านมา พอใจก็โยนเศษเงินใส่ตะกร้าให้ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า แม้ว่าช่วงเวลาผ่านมา เหมือนกับมีรักให้กันน้อยเหลือเกิน แต่ไม่ใช่ว่าไม่ปรารถนานะคะ อย่างไรเสีย ข้างในลึกๆ ก็ยังคงมี มีความรักต่อกัน ก่อนหน้านี้โกรธกันชิงชังกันนักหนา ด้วยปัญหามากมาย เป็นประเด็นของการทะเลาะกัน ณ เวลานี้ ได้มาเจอกัน อันเหตุเพราะว่าเทศกาล แต่ก็ขอว่าให้เป็นจุดเริ่มต้นแล้ว ที่ได้มาเจอกันในวันนี้ แม้ว่าในความรู้สึก เหมือนราวกับว่าเหลือความรักอันน้อยนิดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยๆสร้างขึ้นมาใหม่ โดยไพ่ใบนี้คือการมีทิฐิ ให้เราถอดทิฐิลงค่ะ ให้เสียสละความเป็นตัวตนของตัวเองลงค่ะ ลดราวาศอกลงมาค่ะ การที่เราลดความเป็นตัวตนลงหรือเสียสละ ไม่ใช่แค่ลด คือทิ้งความเป็นตัวตนของตัวเองไปเลย เราทำกับใครคะ เราทำ เราทำกับคนที่เรารัก ทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ คนที่เรารักและคนที่รักเรา เขาจะดูแลเรา หากว่าคุณปรารถนาที่จะอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าเหมือนกับไพ่เดอะสตาร์นี้นะคะ การที่เราลดราวาศอกลงมาเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ เราไม่ได้เสียหน้านะ ขอให้ชาวราศีมังกรลองไตร่ตรองคิดดูนะคะ และสุดท้าย The World นะคะ นี่คือความสมบูรณ์แบบ หากว่าชาวราศีมังกรจะใช้ช่วงเดือนมกราคมนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดี เริ่มต้นกันใหม่ จากการที่ใช้ความนิ่งเงียบก่อน สงครามสงบลง พร้อมกับอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆปลองดองกัน ค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ และมีแรงปรารถนา มีความต้องการเหมือนเดอะสตาร์เนี่ยค่ะ กระทำไป พร้อมกับมีแรงศรัทธาว่าวันหนึ่ง เราจะต้องได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าแบบนี้ ในที่สุดแล้ว วันหนึ่ง คุณจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเหมือนกับ The World นี้นะคะ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้แก่ชาวราศีมังกร ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ อะไรก็ตามนะ ที่เคยเป็นต้นเหตุทำให้คุณและคู่ของคุณ เกิดกินแหนงแคลงใจ บาดหมาง ทะเลาะเบาะแว้งกัน ปีใหม่นี้นะคะ เริ่มต้นใหม่ เป็นนิมิตหมายอันดีแล้ว หากว่าคุณทำการสงบศึกนะ สงครามจบสิ้นลงแล้ว ต่างคนต่างเงียบ จากนั้นเอาหัวใจมาคุยกันนะคะ Heart to Heart Conversation ใช้หัวใจคุยกันนะ แล้วก็จะได้เห็นความดีซึ่งกันและกันที่คุณประคับประคอง ไม่ล้างลาเลิกลากันตั้งแต่ปีที่แล้ว ขออำนาจเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก โปรดแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีมังกร ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ด้วยเถิด มาดูกันนะคะ เทพคิวปิดจะแนะนำให้กับชาวราศีมังกรว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Getting to know each other นั่นก็คือการที่ว่า ขอให้ชาวราศีมังกรตระหนักถึงเรื่องนี้ค่ะ คนทุกคนต่างมีด้านมืดด้วยกันทั้งนั้น ก่อนหน้านี้ ต้นกำเนิดของการทะเลาะกันคือ คุณ เอ่อ แสดงด้านมืด งัดข้อกัน ดังนั้นหากว่าคุณต้องการที่จะใช้ชีวิตเป็นคู่แท้กันจริงๆ คุณจะต้องยอมรับความเป็นตัวตนของกันและกัน คุณนะคะ และคู่ของคุณ ก็คือแตกต่างกัน แต่ละคนมาจากครอบครัวที่แตกต่างกัน การเลี้ยงดูแตกต่างกัน และการแตกต่างกันอย่างอื่นก็เช่น ฐานะ การศึกษา สังคม หน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งนิสัยใจคอ เวลาที่อยู่ร่วมกัน นานวันเข้าเห็นธาตุแท้ซึ่งกันและกัน แล้วก็เอาธาตุแท้เนี่ย งัดข้อกัน ต่อต้านกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน ในตอนนี้ถึงวันนี้ คุณได้รู้แล้วว่า นิสัยใจคออันแท้จริงธาตุแท้ซึ่งกันและกันเป็นอย่างไร หากว่าคุณยอมรับกันได้ นะ มนุษย์เราทุกคนนะมีด้านมืดด้วยกันหมดค่ะ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ หากว่าคุณยอมรับด้านมืดกันได้ นะ อดทนให้อภัยกัน คุณก็จะอยู่ร่วมกันได้ค่ะ หากว่าคุณผู้ชม ชาวราศีมังกรมีเวลา ก็ไปที่ Playlist Channel Tarottt Horo อาจารย์มีคลิปบรรยายพิเศษในเรื่องราวของความรักนะคะ สี่ตอน ลองเข้าไปชมดูนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ให้แก่ชาวราศีมังกร ในเรื่องราวของความรักก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกร มีความสุขมากๆ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ